เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่จะเอาไงกับกูเออเหี้ยมึงจะเอาไงกับกูบ้านมึงอยู่ไหนวะมันมือแทงกับกูไหม ปากมึงดีกันจังวะไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับไอ้ศรรามอีกเช่นเคย เด็กๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าทำไมไอ้ศรรามมันแบบมันหล่อมันหล่อทั้งในเกมทั้งนอกเกมมันก็หล่อเหี้ยวันนี้พี่ก็เลยว่าจะแบบแต่งตัวแอคในโซนฟรีตายซะหน่อยขอแบบ อยากเจอพวกเด็กเกรียนๆนะปากดีๆอะไรอย่างเงี้ยกูอยากโดนอ่ะกูอยากโดนช้อนอ่ะเฮียวันนี้พี่ก็เลยว่าจะแบบแต่งตัวแบบแต่งตัวเป็นบอทอะแต่งตัวไก่ๆนะครับเป็นเกรียนโซนวีสไตล์คือเด็กๆขอมาเยอะด้วยแหละตรงๆเลยเห็นเด็กๆมันเรียกร้องมาเยอะไงพี่ศรรามครับไปเกรียนโซนฟรีสไตล์หน่อยดูดิกูรักพวกมึงขนาดไหนอะถ้ากูไม่รักกูไม่ทำหรอกครับจริงไหมถูกไหมเออเพราะฉะนั้นกดไลค์ subscribe กดติดตามซะนะไอ้ ใส่หมวกองหมวก F ไปแอคหน่อยดีกว่าไว้เฮียเด็กเห็นเด็กๆมันบอกไงพี่ศรรามครับไม่มีหมวก F หรอพี่ศรรามครับมีท่าปักธงไหมมีครับผมมีอยู่แล้ว ของพวกแบบของพวกไก่ๆพวกนั้นผมมีอยู่แล้วครับ เล่นมาตั้งไหนแล้วผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นนั้นยังไม่เปิดเลยนี่ ไอ้พูดที่มันบอกกูไม่มีอย่างงู้นอย่างงี้มึงแหกตาดูไว้นี่แหละครับกูไม่มีนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าไม่มีมีครับแต่กูแค่ไม่อยากโชว์พอดีไม่ใช่พวกขี้แอค มีคนดูพูดอะไรนะพี่มีท่าปักธงมีครับเดี๋ยวให้ดู อ้ำ ดูอะไรกันเฮ้ยไม่ไม่ค่อยได้อยากจะแอคอะไรสักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเด็กๆเขาก็หาว่าผมแบบ แอคอย่างงู้นอย่างงี้ดูเอาละกันนะครับไอคนที่มันบอกกูไม่มีหมวกอ่ะมึงแหกตาดูนี่เลยเซตนี้เลย ได้เด็กๆน่าจะเรียกร้องหาท่ากันเยอะละได้ครับเปิดทุกอย่างอ่ะเปิดของในคลังทุกอย่างที่มีอ่ะไหนวะท่ากูเฮ้ยท่าหายไปไหนอ่ะท่าผมหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะไม่มีนะไม่มีนะท่าหายไปหมดเลยนะเฮ้ยได้เหรอ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่แหละปักธงลงไปโซนฟรีตายเลยละกันไปแอคสาวหน่อยสาวน่าจะมีใจอ่ะน่าจะวิ่งตามกูตึมแน่เลยว่ะไม่ค่อยอยากจะให้สาวกรี๊ดกราร์สักเท่าไหร่หรอก น่า ดูเอาดูเอาละกันนี่กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะสาวเดินติดตูดกูเลยอ่ะสาวเดินตามมาติดแต่ไกลเลยอ่ะ ปักธงโชว์สาวไปหน่อยละกัน
แอมวันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอให้กับน้องๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆสังเกตไปที่เพชรพี่นะครับตอนนี้มีเพียงห้าเพชรเท่านั้นหลังจากนั้นให้กดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์และก๊อป ยู ไอ ดี ตัวเองไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาในเว็บ In Game ซึ่งเว็บนี้นะครับผมก็จะมีสุ่มเพชร Free Fire บัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์สุ่มของรางวัลเติมเงินมือถือและเพชร Free Fire ซึ่งเว็บนี้จบในเว็บเดียวแน่นอนนะครับผมและให้เราเข้ามาที่ขวามือบนนะครับผมเข้าสู่ระบบล็อกอินด้วย Facebook นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะครับให้กดเข้ามาที่เติมเงินเราสามารถเลือกเติมได้เลยนะครับผมจะมีบัตร True Money True Money Wallet แล้วก็ Wallet Gift KBank ในที่นี้ผมจะเลือกเติมเป็น True Wallet นะครับเมื่อเราเข้ามาในหน้าเติมเงินด้วย True Money Wallet แล้วนะครับให้เรากรอกเบอร์หรือว่าคัดลอกเบอร์ Wallet ตรงนี้เลยก็ได้นะครับให้นำเลขอ้างอิงกรอกลงไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยนะครับผมรอ หนึ่งถึงสอง นาทีเครดิตก็จะเข้า หลังจากนั้นนะครับให้เรากดมาที่เล่นเกม ในที่นี้ผมจะเล่นเป็นสุ่มของรางวัลนะครับผมนี่นะครับผมเราก็สามารถเลือกเล่นเกมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมในที่นี้ก็จะมีสุ่มของ rare วงล้อสุ่มเครดิตและวงล้อสุ่มเพชรนะครับในที่นี้นะครับผมผมจะเลือกเล่นเป็นสุ่มของ rare นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมในเกมนี้นะครับจะใช้การสุ่มครั้งละ สิบ เครดิตเท่านั้นก็จะมีเป็นท่าปักธงนะครับผมแล้วก็จะมีชุดไซตามะเป็นเพชร สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรแล้วก็เป็นของอื่นๆอีกมากมายนะครับโอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับเราจะใช้เพียง สิบ เครดิตเท่านั้นในการหมุนตอนหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งถ้าเราหมุนพลาดเนี่ยเราจะไม่ได้ของรางวัลนะครับแต่ถ้าเราหมุนได้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ ห้า เครดิต หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับแล้วก็จะมีท่าปักธงด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดไซตามะซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆโอเคงั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ
น่ะ
Could be. And how careless we could be.
มาอีกโซนหนึ่งดีกว่ารู้สึกโซนเมื่อกี้น่าน่าจะน่าจะแบบน่าจะไม่มีน่าจะไม่มีพวกผู้ชายอะไรเงี้ยกูเห็นแต่ผู้หญิงเดินติดตูดกู งงนี่กูหล่อขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยใครวะไอ้เหี้ยเนี่ยขี้เก๊กเอ้ยมันหล่อไอ้เหี้ยเหมือนมึงหล่อในซัด แน่รอละกันมีไหมล่ะมีปัญญามีไหมล่ะหมวกเอฟกูก็กินขาดแล้วครับหมวกเอฟกูก็กินขาดแล้วครับไอ้กระจอกไอ้เหี้ยหมวกเอฟกูก็กินขาดแล้วเอาง่ายๆนะหมวกเอฟกูซื้อได้ทางชีวิตอะ ขอแอคปากตรงหน่อยละกัน
Could be. And how careless we could be.
มัน act อะไรของมันน่ะกูอยากรู้ว่ามัน act อะไรอ่ะ มีปัญญามีหมวกเอฟเหมือนกูหรือเปล่าครับแต่ว่ากูขอเจอโซนที่แบบมีแต่คนตึงๆหน่อยได้ไหมวะเจอแต่พวกเด็กเด็กกระโปงอ่ะเจอแต่พวกกระโปงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเกินเลย ปีกมันเท่จังวะเฮียมันล่อเด้นรก เฮียขี้เก๊กเอ้ยมันล่ออ่ะมาคนเข้าแคนครับเฮ้ยเฮ้ย test ยังไงครับ เฮีย เฮีย test ยังไงครับเฮ้ยใครไว้เฮียมาหาคนเข้า clan มึงหาคนเข้า clan ในฟรีสไตล์นะเหมือนล่อไอ้เฮียขี้เก๊กซัดหล่อมากมั้งเด้นรก กูถามใน test ยังไงครับน้อง test ยังไงครับกูถามว่า test ยังไงครับกูตัวตึงด้วยกูพูดแค่นี้แหละมันคือใครวะไอ้เฮียน่ะไม่ต้อง test ไม่ต้อง test อะไรครับกูจะ test ครับกูจะ test ครับเพราะ <laughs> อ่าอ่ากูรู้แล้วมันบอกกูไม่ต้อง test มึงเห็นหมวกกูไหมเห็นหมวกกูไหมมันน่าจะเห็นหมวกกูอ่ะมันเลยบอกไม่ต้อง test สองหนึ่งไหม เย็ดสองลูกเลยสองลูกเลยเสียเวลา เหมือนล่าไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเสียเวลาพ่อมึงอ่ะโอ้โหเสียเวลาไอ้ควาย เซียนมวยเหรอสองหนึ่งงัดหัว เย็ดสองหนึ่งงัดหัวมาดิเอาไหมเอาไหมสองหนึ่งงัดหัวกับกูไหมมึงไม่รู้จักซะแล้วไอ้เหี้ยนี่มันไม่รู้ไงมันคุยกับราชาปีซีไซอยู่ให้สองสี่เลยไอ้กระจอกสภาพมึงเดินตรงจังล่ะไอ้ชี้โง่ เออมึงเดินตรงยังอ่ะบอกให้กูสองสี่สองสี่ที่อะไรครับสองสี่อะไรจับปืนมั่งเนี่ยมันยังอ่ะโอ้ยเอออะ กระจอกไอ้เหี้ยเสียเวลาเวลาไอ้เหี้ยดิดหนีกูเป็นไงอ่ะกลัวกูดิซัดไม่กล้ามีอะกูมึงดูเอาขนาดพวกกระจอกพวกนี้มันจะไม่กล้ามีกับกูเลยเมื่อกี้กูดูจากทรงแล้วเหมือนจะเป็นตัวท็อปของประเทศอ่ะเหมือนจะเป็นตัวท็อปของของแบบของบอลเลยนะแต่เอากูไม่ลงไม่ไหวกับกูเฮ้ยใครอ่ะอ้ำ อ้ำ ครับ เย้เหมือนล่อ รู้จักแนโนไหมรู้ครับรู้จักแต่อีโบอะ รู้จักแต่อีโบอะ นั่นกูถามจริงๆอะทำไมสาวๆเขาไม่หลงรักในหัวกูเลยเหรอวะในหมวกผมน่ะหรือว่าช่วงนี้ช่วงนี้หมวกเอฟมันมันตกมันตกราคาไปเลยวะคนดู ฮะผมอยากรู้หมวกเอฟมันตกราคาไปแล้วหรือยังไงวะพูดปุ๊บก็มาปั๊บเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะน่าไม้หนึ่งแล้ว น่า สาวๆเขาวิ่งตามกูกันครับสาวๆเขาวิ่งตามกูกันครับเอ้ย อ้ำใครอ่ะรับเลยละกันรับเลยละกันเด้อสาวสาวสาววิ่งตามติดตูดกูขอมีอะไรกูกูหรือเปล่าวะเนี่ยเฮียกูทำสาวใจแตกใจล้านอีกแล้วหรอหรือว่าความหล่อของกูมันเริ่มเจิดจรัสละเมื่อไหร่กูจะ โอ้ย ไม่เจอมาเฟียเลยว่ะไอ้เฮียเดี๋ยวนี้โซนฟรีตายมันมีแต่เด็กน้อยแล้วเหรอวะเฮ้ยเชี่ยเชลูแอคขี้เก๊กเอ้ยมีปืนนิดปืนหน่อยทำมาโฟฟอร์มอัดกูโชว์ปักธงไปอีกหนึ่งทีแล้วกัน ฮัลโหลเจนารีเดโซมานะจีไดนันเนเนซีเรโซนานะจีไดนันโดยูบาสฟา เขินดิเฮียกูเนี่ยเขินเฮ้ยกูเจอเพื่อนเหรอ เฮียแต่งตัวโคตรเหมือนกันน่ะแต่ผมมีหมวกเอฟไงไอ้เช่นนั่นใส่หมวกอะไรมาโคตรกากอ่ะ สภาพแบบหมวก <laughs> เห็นแล้วสมเพชเลยเฮียไปอยู่แคนเดียวกันนะเป้าสวัสดีครับ เขาน่าจะกรีดกรารกันใหญ่อ่ะ เฮ้ย ดูเอาเฮ้ยใครแอดกูวะไอ้สัตว์ เอา เอาใครแอดกูอะ แม่งเอาเอาเอาแม่มึงตายเหรอไอ้สัตว์แม่มึงตายเหรอ เอาไอ้เหี้ย ชื่ออะไรเหรอครับ น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ กูหล่อค่ะกูหล่อค่ะอะไรครับเฮ้ยใครแอดอะไรกูนักหนาวะกูขอผู้หญิงได้ไหมถ้าแอดกูมากูขอผู้หญิงได้ไหม โอ้ยเฮียผู้หญิงสาวๆไม่แอดกูมาเลยว่ะทำไมเขาไปหลงรักไอ้ขี้เก๊กนั่นมันหลอกกูตรงไหนวะ ห้าฟรีป่ะโอ้โห เฮียโคตรแรงอ่ะไอ้ซัด มีใจอ่ะเฮีย ดูเกอกูมีใจอ่ะเอาไหนเหรอวะ แม่กูแม่กูพ่อมึงอะแม่กูไอ้สัตว์แม่กูยัดแม่เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมันปากดีกันสัตว์มึงจะเอาให้กูเฮ้ยกูโดนลุมด่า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 ในโซนฟรีตายกูโดนลุมด่าเอาเฮ้ยกูเจอมาเฟียกูเจอมาเฟีย มึงจะเอาไงกูฟ้องพ่อแน่ไปฟ้องพ่อมึงเลยไอ้สัตว์ไปฟ้องพ่อมึงให้มาเจอกูเนี่ยกูจะเอาแม่งลงลงกันไอ้สัตว์นรกกันไอ้เข้า เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวละตัวปลอมตัวปลอมเลยครับตัวปลอมตรงไหนครับนี่กูใส่หมวกเอฟบอกกูตัวปลอมเอากูปักธงให้อีกหนึ่งทีละกัน เหี้ย I'm in the sea I'm so loud to see I don't go to sea and so loud and see I go you butt fuck โดนกูปัดชงโทดิเหี้ยเขินนั่นน่ะเฮ้ยมันมีท้าปักธงเหมือนกันเหรอเฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์ไอเหี้ยนี่เจ้าก็ก็กูแล้วเออเหี้ย มึงออกมาดิ มึงออกมา มึงจะเอาไงกู บ้านมึงอยู่ไหนวะ
สอนราม
บ้านมึงอยู่ไหนฮะกูถาม
ไว้ศรราม
กูถามว่าบ้านมึงอยู่ไหนมึงจะขอโทษกูไหมกูถามว่ามึงจะขอโทษกูไหมไอ้สัตว์
โอ้ทำไมศรรามเนี่ยหัวร้อน
ไอ้เหี้ยมึงขอโทษกูดิมึงขอโทษกูสิกูบอกให้มึงขอโทษกู
สอนราม ไม่ไม่ได้ไม่ขอโทษ
บ้านมึงอยู่ไหน
ตัง
มึงจะเอาไงกูมันมือแทงกูไหมมันมือแทงไงกูไหม
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิ
เอาดิพ่อมึงอ่ะเสียงเสีย
นี่มา
โอ้เสียงมึงยังไม่แตกหน่อเลยควายเหี้ยบ้านมึงอยู่ไหนวะกูเริ่มร้อนแล้ว
เอามาดิ เออมาดิ สอนราม
เหี้ยกูให้โอกาสมึงกูไม่อยากให้ใครนองเลือดกูให้โอกาสมึงขอโทษกูกูไม่อยากเห็นใครนองเลือดไอ้สัตว์
มาตรงนี้ตรงนี้ไก่ร้อน
เฮ้ยใครแม่มึงอะแม่มึงอะสัตว์แม่มึงอะแม่มึงอะ กูเจอแล้วก็คือ เด็ดแม่ ปากดีกันจังวะไอ้เหี้ย